ผมจำได้แต่กำหนดชื่อคลาสได้กำหนดไอ้ save ต้องเป็น
File new มาเลย Java ก็มีโครงสร้างให้ขึ้น ทีนี้ ก่อนอื่นก็ต้องตั้งชื่อคลาสทีนี้งานที่เราจะทำเรื่องอะไร อาจารย์สั่งงานว่าให้รับค่าเป็นชื่อ รับค่าเป็นรหัสนักศึกษา รับค่าเป็นอายุ เอาเป็นว่าตั้งชื่ออะไรที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ดี เรื่อง my student ดีไหม my แปลว่าฉัน student นักเรียนของฉันนะ วิธีการตั้งชื่อคลาส my student เขียนเป็นไหม ตัวแรกจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ถ้าคำต่อไปพอถึงตรงนี้เราเซฟก่อนนะ ตัวใหญ่ก็ใหญ่ด้วย ถ้ากลัวไม่เหมือนก็ copy มาไว้แต่แรกเลย ทดสอบ compile ดู compile แล้วผ่านแล้ว ลอง run ดูซิ ดูซิมันโชว์ hello world ไหมโชว์ใช่ไหม ลองเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวอื่นดิเปลี่ยนเป็น I am ธนากรหรือธนกร
ธนกร
from KPT ง่ายๆ ใส่จุด ในนี้จะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ไม่จำเป็น เพราะว่ามันอะไรที่มันอยู่ในเครื่องหมายคำพูดเนี่ยมันจะแสดงออกมาหมด
ได้หมดนะครับ
เราลอง compile ดูครั้งที่สองไม่ต้องไปเซฟก่อนก็ได้ compile มันจะรู้เองว่าจะต้องเซฟอะไร compile ผ่านเรามาดูลอง run ดูก็จะพิมพ์ตามที่เรากำหนด เป็นการแสดงให้เห็นว่าถ้าเราอยากพิมพ์อะไรออกหน้าจอ เราจะพิมพ์อะไรออกหน้าจอก็สั่งอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดอยากมีบรรทัดอื่นอีกอ้าวก็ทำเข้าไปอาจารย์ copy กำแพงเพชรใส่จุดเข้าไป มาดูตรงนี้นิดนึงคำว่า print line กับไม่ print line เนี่ยทำไม print line เป็นอย่างนี้ ปริ้นเฉยๆกับ print line แตกต่างกันตรงไหน ลอง compile ไหนเนี่ยอาจารย์ลองเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเอา ln ออก ตัวบนตัวบน สิ่งที่เราต้องจำก็คือ1 class แล้วตั้งชื่อให้ตรง มีเครื่องหมายปีกกา พอใส่ปีกกาเปิดปั๊บ รีบใส่อันปิดนี่แต่นี่เครื่องมันใส่ให้เราไงแล้วก็พิมพ์คำว่า public static void main วงเล็บ string วงเล็บปิดใหญ่เปิดปิดพิมพ์ argument ย่อว่า args นะวงเล็บปิด มีปีกกา ปีกกาตัวนี้เนี่ย เอามาไว้ข้างบนก็ได้นะ กลับขึ้นไปเนี่ยไปไว้ตำแหน่งนี้ก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกันตรงคลาสเนี่ยไปไว้ข้างบนก็ได้เนี่ยเว้นวรรคหรือไม่เว้นวรรคไม่มีผลลอง compile ดูมันแตกต่างกันตรงไหน compile ผ่านสิ่งที่ได้คืออะไร หายไปบรรทัดหนึ่งนี่มันอยู่นี่ มันมาต่อเพราะว่าข้างบนเราไม่ได้สั่ง print line ไงเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้สั่ง print line มันจะแยกบรรทัดไม่ได้แยกคำใส่ ln เหมือนเดิม compile ใหม่ run นะแตกต่างกันนะ อันนี้อันเดิมเนี่ยอันล่างอันเดิมเนี่ยอันเดิมมันต่อ อันใหม่ก็มันตัดตรงกำแพงเพชรออกเพราะว่าตรงนี้นะพอบอก print line ปั๊บแปลว่าถ้ามันปริ้นตรงนี้เสร็จให้ขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วมันมีอีกตัวหนึ่งนะมี backslash n print line นี่เว้นไปแล้วหนึ่งบรรทัดใช่ไหมอาจารย์ใส่ backslash n อีกหนึ่งตัวต่อจากท้าย backslash compile run ดู สองบรรทัด ก็เพราะว่าอีตรง ln เนี่ยมันหนึ่งบรรทัดไปแล้ว backslash n ก็อีกหนึ่งไง ถ้าใส่สอง backslash อ่ะ เกิดอะไรขึ้น ก็น่าจะว่างเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งบรรทัด ทีนี้เขาบอกว่าให้ทดสอบโปรแกรมรับข้อมูล โปรแกรมรับข้อมูลเนี่ย มันมีคลาสคลาสหนึ่งที่เรียกว่า scanner พิมพ์คำว่า scanner ก่อน เว้นวรรคแล้วตามด้วยสมมุติว่าตอนนี้จะรับชื่อของนักศึกษา อาจารย์ก็เลยตั้งชื่อเป็น student ซึ่ง student ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ student ตรงข้างบนเลยนะ ไม่เกี่ยวกันเลยนะ ตัวนี้ถือว่าเป็นวัตถุ object ที่เราจะสร้างขึ้นนะ ตอนนี้เราสร้าง object student พิมพ์เท่ากับแล้วพิมพ์ new อันนี้เป็นสูตร วิธีการเรียกใช้คลาสก็คือตั้งชื่อคลาส อันนี้คือชื่อคลาสที่เราจะเรียกมาใช้งาน
ชื่อ
ชื่อคลาสตามด้วย object ที่เราจะสร้างจากคลาส scanner เนี่ยไอเนี่ย object อันนี้ชื่อ object เราตั้งเองนะ แต่อันนี้คลาสเขามีให้ในเครื่อง ก่อนที่เราจะสร้าง object ได้เนี่ย object เนี่ยคลาสเนี่ยเหมือนพิมพ์เขียวแปลนบ้านอ่ะ อันนี้เราจะสร้างบ้านให้ student จะสร้างบ้านให้ student วิธีสร้างบ้านให้ student ก็คือเอาแปลนบ้านมาแล้วบอกว่า student ตามด้วย new scanner อีกอันหนึ่งแล้วตามด้วยวงเล็บเปิดปิด ภายในพิมพ์คำว่า system.in แค่นี้ทุกตัวเหมือนหมด ยกเว้นตัวนี้ที่อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่น มันแล้วแต่เราจะตั้งไง เราตั้งไอ้นี่คือเราตั้งเองไง ทีนี้อาจารย์ก็จะให้มันรับค่าแล้ว จะให้รับค่าเป็นชื่อใช่ไหม ชื่อมันคือเป็นอักษรหลายตัวใช่ไหม อักษรหลายตัวเขาเรียกอะไร string string เราก็ต้องบอกชนิดมันก่อนว่าจะรับเป็นชนิด string string นะ string ตัว s ตัวใหญ่ด้วย string เว้นวรรคตามด้วยชื่อตัวแปรที่เราจะรับ เราจะรับอะไรมันมา เมื่อกี้เนี่ยบอกจะรับชื่อก็ตั้งชื่อตัวแปรว่าเป็น name เลย มันจะได้รู้ มันได้สื่อความหมายไม่
เอาไป
ไปตั้งเป็นองค์เป็น x อะไรเนี่ยเดี๋ยวงง ต่อไป string name ตามด้วยสูตร สูตรนี้ก็คือ student ก่อน บอกมันก่อนว่าสิ่งที่จะรับเข้ามาเป็นแบบไหน จะรับจากคีย์บอร์ดนะ เป็น string แล้วจะมาเก็บไว้ในไหน เราจะรับชื่อใช่ไหม
ครับ
ก็เก็บไว้ใน name ซะเลย แล้วใส่เท่ากับตามด้วย object ที่เราสร้างขึ้น เมื่อกี้เราสร้าง object มาจากตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ตามด้วย object แล้วตามด้วยจุดครับ และถ้าจะรับค่ามาเป็น string ต้องเขียนอย่างนี้เท่านั้น next line next line นะ ตัวใหญ่เลยนะ ตัว line เนี่ย L เนี่ย แล้วตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บเปิดปิด semicolon พอสมมุติว่าไปรันจริงๆเนี่ย มันจะรับค่ามาเป็นค่านี้ รับเสร็จแล้วมันจะเก็บมาอยู่ไว้ตรงนี้ มันเก็บไว้เราจะรู้ไหมว่ามันเก็บไว้จริงอะไม่รู้เราก็ต้องหาทางให้มันโชว์ดิอะไรก็จะมาพิมพ์ system out print dot out dot print line จะให้มันปริ้นอะไรออกมา print name ใช่ไหมก็เอา name มาใส่ตรงนี้ ดูที่มันจะปริ้นไหมตอนนี้รับ name มาแล้วนะ แสดงว่าไอ้สิ่งไหนที่เราจะให้มันพิมพ์ออกแล้วก็มาใส่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นตัวแปรไม่ต้องมีเครื่องหมายคำพูด เครื่องหมาย double quote เนี่ยถ้าเราใส่อย่างนี้ มันจะกลายเป็นพิมพ์คำว่า name แทน มันไม่ได้พิมพ์ค่าที่อยู่ใน name ลอง compile ดูนะ compile แล้วจะ error เหตุที่มัน error เพราะว่า การที่เราจะเรียกคลาสนี้มาใช้งานเนี่ย เราจะต้องไปบอกที่หัวไฟล์เราก่อนว่าเราจะเรียกพันธมิตรมาใช้งาน ก็คือต้อง import ครับ และมันเป็นสูตรว่าถ้าจะเรียกใช้ตัวนี้ต้อง import java.util.scanner scanner ตัวใหญ่ด้วย แล้วตามด้วยเครื่องหมาย semicolon อ่ะ ลอง compile ใหม่แล้วกันแล้วลอง run ดู พอ run ดูปั๊บมันว่าอะไรรู้ไหม
ปึ๊บนั่นขึ้นมาแล้ว
กำแพงเพชร มันไม่ได้พูดอะไรเลย แต่เราสั่งให้มันรับค่าใช่ไหมเนี่ยรับตรงนี้เนี่ย แล้วทำไงอ่ะ มันขึ้นมาอย่างเงี้ยเราทำไงอ่ะ สมมุติกด enter ไปเฉยๆ มันก็หายไป run ใหม่นะ ดูนะนะเพิ่งลบไป run ใหม่อีกครั้ง กำแพงเพชร อันนี้ของเดิมนะ อันนี้ของใหม่ อ่ะ สมมุติเราใส่เลขใส่ชนินเข้าไปอ่ะนะพิมพ์ชนินแล้วเคาะ enter มันก็จะพิมพ์ชนินไม่ตวงเห็นไหม เพราะว่าพอกรอกเข้าไปในชนินปั๊บชนินก็ไปอยู่ใน name ตัว chanin เนี่ยไปอยู่ใน name แล้วบรรทัดนี้บรรทัด 11 เราสั่งให้มัน print ตัว name มา มันก็จะปริ้นไม่ใช่ปริ้นคำว่า name นะ ให้ปริ้นสิ่งที่มันอยู่ใน name เนี่ยเขาจึงเรียกตัวนี้ว่าเป็นตัวแปรไงตัวแปรก็มีไว้เก็บค่า นี่พอเราก็รู้หลักการแล้วว่าเวลามันเก็บค่าเก็บยังไง ไม่ได้เก็บไว้ในตัวเองหรือไปเก็บไว้ในความหมายคำพูด เราให้ไปเก็บไว้ในตัวแปร และตัวแปรเนี้เอาไปปริ้นสักกี่ครั้งเนี่ยมันก็จะขึ้นตัวเดิมนั่นแหละ เมื่อกี้เห็นว่าอยู่ดีๆเนี่ยไม่มีปี่มีขลุ่ยมาถึงกำแพงเพชรแล้วก็มากระพริบแบบแบบแบบแล้วใครจะไปสู่รู้ว่าจะให้กูกรอกอะไร ดังนั้นตรงบรรทัดนี้เราก็ควรที่จะบอกเขาก่อนว่ากรุณากรอก กรุณากรอกก็ please in your name อันนี้ไม่ต้อง print line นะ cursor มันจะได้กระพริบอยู่ด้านหลังตรงนี้ไง เพราะยังไงเราต้องเคาะ enter มันก็ต้องตกลงมาอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว compile run แตกต่างกับเมื่อกี้ใช่ไหมมันไม่ได้กระพริบไว้เฉยๆ มันบอกว่ากรุณากรอกชื่อชนินแล้วมันก็พิมพ์คำว่าชนินออกมา ถ้าอยากส่งข้อความทักทายแล้วก็ไปพิมพ์ในช่องนี้ เราก็บอกพิมพ์คำว่า hello ชนิน ต่อกันนี่ต้องใส่เครื่องหมายบวกครับ แล้วถ้าจะมีต่ออีกก็บวกเข้าไปอีก แล้วก็ how are you เสร็จแล้วมันก็บอก hello
เขาตอบไงเขาทำไม่เป็นเหรอ
ชนิน how are you compile run นะเอาใส่เข้าไปนะ how are you นะอ่ะทีนี้ฝึกรับอย่างอื่นมั่ง รับรหัสนักศึกษามั่ง your ID ID ก็คือ identify รหัสนักศึกษา รหัสนักศึกษาเนี่ยเป็น string หรือเป็นอะไร string นะ รหัสนักศึกษานะ ไม่ได้คำนวณนะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นเปลี่ยนเป็น ID นะ และ ID ตรงนี้กับ ID ตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวนะ มันไม่ใช่ ไอ้นี่มันเป็นคำเป็นตัวอักษรที่เราสั่งพิมพ์ไปหน้าจอเฉยๆไม่ได้เกี่ยวกับตัวแปร
นี่อาจารย์
แต่นี้อาจารย์ตั้งมาเป็นตัวแปร เพราะนั้นในเมื่อมันเป็น string แล้วตรงนี้ก็ยังเป็น next line อยู่ เราจะรู้ได้ไงว่าป้อนหมายเลขมาแล้วเราก็ต้องโชว์เหมือนอันเมื่อกี้เนี่ย compile Name ก็ id 1234 ใส่เข้าไปก็บอก สวัสดีชนิน how are you? Your ID is 1234เห็นไหมเราต้องดูว่าสิ่งที่เรารับมาเนี่ยตอนนี้เรารับค่าเข้ามาจากตรงนี้เนี่ย รับมาใส่ไว้ใน name
ใส่ไว้ใน name
อันนี้ใส่ไว้ใน ID
ID
แล้วเราจะไปโชว์มันตกได้อย่างไรก็โชว์โดยใช้คำสั่งนี้นะโชว์ออกมาแล้วก็แต่งตกแต่งคำพูดนิดนึงว่าจะโชว์ออกมาไง หรือใครไม่แต่งเลยออกมาด้านๆเลยก็ได้ แต่งไม่เป็น อันสุดท้ายเนี่ย แล้วถ้าเกิดเป็นข้อมูลตัวเลขล่ะ ตัวเลข ถ้าตัวเลขต้องเป็นตัวเปลี่ยนตรงนี้เป็นขั้นแรกเลยนะ เปลี่ยนเป็น integer ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด เพราะว่าวัตถุยังเป็นวัตถุ student อยู่ ตัวแปรก็ต้องเปลี่ยน ตัวแปรเราจะรับค่าเป็นอะไรดี เป็นอายุใช่ไหม
อายุครับ
อาจารย์พิมพ์ age เลย age แปลว่าอายุ พอเป็น integer ปั๊บ ไอ้คำว่า next line นี่ไม่ใช่แล้ว ต้องเป็น next int i ตัวใหญ่ int ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยน
มันเป็น int เหรอฮะ
เป็น your age age อายุคุณเท่าไหร่ ตรงนี้ก็ต้องมาแสดงผลใหม่ บอกหน่วยมันสักหน่อย สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือเรารับค่าเป็น integer ไว้ในตัวแปรที่ชื่อ age เพราะนั้นใน age จะมีตัวเลขอยู่เท่านั้น เมื่อกี้ใน id กับใน name เนี่ยมีตัวอักษรอยู่ ทีนี้เมื่อเปลี่ยนเป็น integer แล้วเนี่ย ตรงส่วนตรงนี้เนี่ยก็ต้องเป็น next integer ด้วย ถ้าเป็นยัง copy เป็น next line อยู่เนี่ยมันตรงนี้มันจะผิดเลย มันจะ error ลองรันดูนะ compile ก่อน run id 1234 อายุ 45 ก็พอแล้วก็จะบอก สวัสดีชนิน how are you? Your ID is 1234 Your age อายุคุณ 45 years old ถ้าเราจบแล้วเราจะบอกว่า bye ก็ได้นะ
เลือก
ยังดูเลย cursor สังเกต cursor มันจะมารอตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้อาจารย์ตัด print line ออก คือไม่ต้องให้มันขึ้นบรรทัดใหม่ ให้มันมารอตรงนี้เนี่ยนะทุกบรรทัดเลยเนี่ยไม่งั้นมันจะตกมาอยู่ข้างล่าง ทีนี้ถ้าเกิดเราจะคำนวณให้กรอกคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมทำไง ก็ลบทิ้งให้หมดเอาใหม่ก็บอก calculate นะ calculate triangle นะ print line ขั้นแรกก็ต้องรับค่า scanner อีก ไม่ต้องประกาศแล้ว ไม่ต้อง import แล้วเพราะว่า import อยู่แล้ว การคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยมก็ต้องมีค่าที่จะต้องรับมากี่ค่าสองค่า ก็คือฐานกับสูง เศษ1ส่วน2ต้องรับไหมไม่ต้องรับเศษ1ส่วน2เนี่ยเรากำหนดให้มันเลย เศษ1ส่วน2ก็คือ 0.5 ถูกต้องไหมสแกนเนอร์รับฐานกับสูงมา ก่อนอื่นก็ต้องสร้าง Object ก่อน อาจารย์จะสร้าง Object ชื่อไตร แล้วก็สแกนเนอร์ตามด้วยอะไรจำได้ไม่ได้อีก ก็ตามด้วยสแกนเนอร์อีก
ชื่อไง
ตรงนี้ new ก่อนครับ มีวัตถุไตรและไม่กลัวแล้ว อ่ะต่อไปจะรับค่าแล้วครับ จะรับค่าอะไรเข้ามาฐาน
ฐาน
เราก็ต้องบอกเลยว่าบอกไง เลขที่เรารับมานี่จะรับเป็นเลขอะไรดีจำนวนเต็มอ่ะจำนวนเต็มก็ใส่ integer สิ่งที่จะรับมาคือฐานกับสูงใช่ไหม
ครับ
ฐานภาษาอังกฤษอ่านว่าตั้งชื่อตัวแปร base เพื่อรับค่าฐาน base นี้เป็นตัวแปรแล้วนะ ต่อไป base ก็เท่ากับอะไรนะฮะ tri dot next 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 อะไรครับ integer ตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บเปิดปิด พอพิมพ์ไปอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ว่างๆอีกหรอกก็ต้องบอกมันหน่อยสิว่าจะให้กรอกอะไรอ่ะ อันนี้ backslash n คือขึ้นบรรทัดใหม่ไม่เอา ไม่ต้อง print line มันจะได้มาต่อตรงนี้ รับฐานแล้วรับอะไรอีกสูง ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น height สูง อันนั้นตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะ ทีนี้ค่าฐานมันจะเก็บไว้ใน base ค่าสูงจะเก็บไว้ใน height เวลาเรียกใช้ก็ต้องอย่าลืมนะครับ เรียกชื่อ object ก่อน แล้วตามด้วย method ที่เรียกว่า next integer นะ ซึ่ง method next integer มันก็เป็นผลมาจากที่เรารับค่าเข้ามาอยู่ในตัวแปร base ตัวแปร height นะเป็น integer ทีนี้เสร็จแล้วรับค่ามาแล้วทำอะไรต่อ เมื่อรับค่ามาแล้วเราก็ต้องเอามาคำนวณ คำนวณแบบเบ็ดเสร็จเลยก็คือเราบอกว่า area of triangle เท่ากับ ทีนี้เท่ากับอะไร ก็ต้องเอาผลลัพธ์มาต่อใช่ไหมทำไงจะได้ผลลัพธ์อ่ะก็สูตรคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยมทำไง ใส่วงเล็บรอไว้เลย เอาสูตรคำนวณพื้นที่มาใส่เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง เศษ1ส่วน2ก็เท่ากับ 0.5 compile แล้ว run ดู ใส่ฐานเอาใส่ฐานเข้าไป ใส่ 6 ใส่สูงเข้าไปใส่7นะคำนวณมาแล้วเท่ากับเท่าไหร่ triangle เท่ากับ 21 ลองคำนวณด้วยมือดูสิเครื่องคิดเลขมา 0.5 คูณ 6 คูณ 7 เท่ากับนะ21 ถูกต้องไหม ถ้าเกิดให้เป็นคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าทำไง ไม่ใช่ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
เป็นตรงนี้
เปลี่ยนเป็นนี้เป็นกว้างคูณยาว ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็กว้างคูณยาวจบเลย แล้วถ้าเกิดคำนวณพื้นที่วงกลม ตรงนี้ก็เป็น circle วงกลม
แต่วงกลมมันไม่เหมือนนะ
วงกลมมันพาย r กำลังสอง ตัวพายนี่รู้แล้วแน่ชัด 3.14159 ใช่ไหม r กำลังสองก็ป้อน r ตัวเดียวตรงนี้ก็เป็น radius คือ r รัศมี ไอ้บรรทัดนี้ไม่ต้องมีเพราะรับข้อมูลตัวเดียว ตรงนี้ก็ 3.14159 คูณ r คูณ r r คูณ r ก็คือ r กำลังสองก็คือพาย r กำลังสองก็ได้พื้นที่แล้ว